อย่าอย่าจับอย่าจับอย่าเล่นเต้นเต้นเต้นก่อนดูดูดู
ให้ถือด้วยให้ถือด้วย
ดูแม่
อ่า
เต้น
อืม อืมอืม อ่าอ่าน่าน่า เออโอ้โหสุดยอดเลยโอ้โห น่ะนี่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 
บาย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 
เออ เออ
รุน
ออกัสเต้นเร็ว
เฮ้ย เดินลุกขึ้นลุกขึ้น
นั่นดูนมเค้กเต้นนู่น
ลุกขึ้นแล้วหนูอ่า อืม อืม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  เออ
อนุมาอนุมา
เต้นยังจะกินนมอยู่
นั่นว่าแล้ว
โอ้ย
มันต้องชนกันได้
น้าถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ย
ไม่ด้วย
ถ่ายอยู่
เต้นเต้น
ไปเลย
นี่ไงถ่ายอยู่ ไปเต้นนมเค้กไปเต้น กระโดดข้ามไป เต้น เออเต้นดี
มายังเต็ม
ๆน้าถ่ายอยู่เต้นเลย ออกัสเต้นด้วย